อัปเดตฝรั่งกิมจู4เดือนครับ อัปเดตวันที่1มกรานะครับ นี่ ต้นที่ตัดยอดไปครับ ตัดครั้งแรกผมตัดตรงนี้นี่ ครั้งที่สองกำลังเพิ่งตัดนี่ ลูกกิ่ง นี่กำลังออกครับเนี่ย <coughs> ออกมาทีละสองสอง ก็สวยนะครับแต่บางกิ่งมันก็ออกมาเป็นพุ่มเลย ฝรั่งกิมจู4เดือน ขนาดนี้ไม่รู้ถือว่าโตหรือยังนะครับ แต่ผมก็ เนี่ย ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรครับ สันนิษฐานว่าไม่หนาวก็ไม่ค่อยได้รดน้ำมั้งครับ ยอดหงิกก็งอยังไงไม่รู้ น่าจะประมาณเดือนหน้าครับผมถึงจะไว้ผล สัก5เดือน ไม่รู้ว่าเพราะมันหนาวหรือเปล่า ยอดไม่ค่อยสวยเลยครับ เนี่ย ใครทราบ สาเหตุก็แนะนำหน่อยนะครับ <coughs> มันเริ่มมาเป็นช่วง ปลายธันวาครับ ยอดของพวก เดือนธันวามันจะยังไงไม่รู้ไม่สวยครับ ไม่ค่อยว่างด้วยมั้งครับช่วงนี้ ปลูกข้าว ไม่ค่อยได้มารดน้ำ แล้วก็ต้นนี้ เล็กกว่าเพื่อนเลยผมจะ ขุดปลูกใหม่ดีไหมครับ เพื่อนเขาโตกันแล้วยังไม่โตเลย ดูจากสภาพแล้วน่าจะไม่โตครับ นี่ก็เพิ่งคุมฟางไว้เดือนหนึ่ง ฟางชุดแรกก็ย่อยสลาย หรือว่าโดนเครื่องตัดหญ้าไม่รู้ ไม่เคยได้ถ่ายอัปเดตอะไรมากครับไม่ค่อยมีเวลา นี่ก็ ปั่น ก็น่าจะหวานวันเนี้ยครับ ไอ้นี่ดำก่อนเพื่อนเลย ใช้รถดำ ขอบคุณที่รับชมครับ